วันนี้จะมายำวุ้นเส้นนะคะทุกคน ยำวุ้นเส้นกินจ้ะ นี่จ้ะเส้น ยังไม่ได้ลวกเลย ก่อนอื่นเราก็ต้มค่ะ นี่ลูกชิ้นทำเอง เส้นทำเองนี่แหละจ้านะเอาเจาะ ทำน้อยๆไม่ได้ทำเยอะนะจ๊ะ ใส่มะเขือ มะเขือเทศ โอเค ลวกเส้น ลูกชิ้นทำเองจ้ะ ต่างประเทศ อยากอะไรก็ทำเองนะคะทุกคน จะไปวิ่งหาซื้อก็ไม่ค่อยมีจ้า ไกลด้วย แพงด้วยจ้ะ เราต้องทำเอง ไม่มีเครื่องครบเราก็ต้องทำจ้ะ บ่แซ่บปานใดเราก็ต้องกินด้วยจ้ะ ทุกอย่างก็แพงจ้ะทุกคน มันก็เลยเป็นอย่างนี้ล่ะ หมูสับกับลูกชิ้น อันนี้น้ำตาล เชื่อม เพราะว่ามันเชื่อมเคี่ยวค่ะ เคี่ยวน้ำตาล น้ำตาลเคี่ยว เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ลง <laughs> สูตรบ่มีหรอกค่ะ มะเขือกับหมู ชิ้นทำเอง สูตรของฉันเองค่ะ นะ แล้วก็จะบีบมะนาวใส่พริกขั่วนะจ๊ะทุกคน ใส่พริกขั่ว คือสิเผ็ดคักแท้นี่ น้ำปลา ผงนัว ผงนัวค่ะ กินมื้อเที่ยงนะเนี่ย <coughs> เผ็ดอีกแล้ว ไงง่องอีกแล้วพี่น้องไงง่องอีกแล้ว หอมหัวใหญ่ ผิวพรรณจะได้สวยพะนะ เออลืมตัดไป ทิ้ง มะนาว คนเลยนะทุกคน คิดว่าใช่แล้วเราก็คนเลย สูตรนี้ใส่พริกขั่วจ้ะ กระเทียมดองบ่มีเด้อจ้ะ หอมเฮาก็สิกินแทนผักเนาะทุกคนเนาะ ดูใกล้ๆดูใกล้ไม่เห็น พอชูรสบ่ อืม เปรี้ยวหวานเป็นไง อะไรไม่แซ่บไม่พอเราก็เติม เราไม่ต้องเป๊ะหรอก เรากินเอง ไม่มีใครเป๊ะ ทุกคนไม่เป๊ะค่ะ ทุกคนเรียนรู้หมด ไม่เป๊ะค่ะ ทุกคนเรียนรู้ ไปเรื่อยๆ ทุกคนเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ไม่มีใครเป๊ะ ว่า หอม หอมจ้ะหอม หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้ ทำเองกินเอง หอมเยอะๆ จะได้ผิวสวยว่าสั้น เผ็ดพอดี อ่า ผักอยู่ในวุ้นเส้นมันมี ก็เลยไม่กินผัก น้ำโซดาจ้ะ โซดา ไม่หวานไม่อะไรเลย กินได้แค่นี้แหละมนุษย์ อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากด้วยนะคะปปายา Channel จ้ะ